สวัสดีครับพบกับ Ayada พาทัวร์เช่นเคยนะครับ อยู่กับผมภูมิจาก Ayada Guitar นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปเมืองจีนนะครับ ผมเดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้เข้าร่วมชมงาน China Music Expo นะครับ1ใน 3 งานมหกรรมดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสนามบินนะครับ ผมจากทองหล่อร้าน Ayada Guitar นะครับผมวันนี้เรามีพี่วิทย์มาเป็นผู้ร่วมเดินทางในการทัวร์ครั้งนี้นะครับผมเดี๋ยวบรรยากาศภายในงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ผมมีอะไรน่าติดตามเดี๋ยวดูพร้อมๆกันเลยครับ
การเดินทางในครั้งนี้เป็นการเดินทางที่ผมตื่นเต้นเอามากๆ เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้เดินทางไปชมงานมหกรรมแสดงเครื่องดนตรีที่ใหญ่ระดับโลก โดยมีพี่โบนัสแห่งโบกัสโต และพี่จิมอะคูสติกไทย หรือพี่จิมเฮอร์แมนเป็นผู้ร่วมเดินทางไปกับทีม AYADA Guitar ในครั้งนี้
เท่าไหร่เนี่ยต้องให้คนอื่นบอกเรา แต่ไม่ใช่เราอ่ะไปบอกคนอื่นเข้าใจไหม
และเราก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินเซี่ยงไฮ้ผู่ตงอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราใช้เวลาเพียง 4 ชั่วโมงครึ่งนิดๆเท่านั้นเอง ครั้งนี้เรามาพักกันที่โรงแรมเรเนซองส์โฮเทลที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากสถานที่จัดงาน เดินทางสะดวกอาหารอร่อย ที่สำคัญไม่มีผีแน่นอนครับ ก่อนที่เราไปชมงานนะครับ ก็ขอแวะเที่ยวช้อปปิ้งซื้อของฝากติดไม้ติดมือ และชมบรรยากาศประเทศจีนในยามค่ำคืนไปในตัวด้วยเลย
วันนี้เรามาอยู่กันที่ประเทศจีนนะครับ ผมเมืองเซี่ยงไฮ้เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชม1ใน 3 มหกรรมดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับณเมืองเซี่ยงไฮ้นั่นก็คือ China Music Expo เป็นมหกรรมดนตรีที่เขาจะไม่ใช่มีแค่กีตาร์อย่างเดียวนะครับ จะมีเครื่องดนตรีอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกลองชุดกีตาร์ไฟฟ้า เครื่องดนตรีพื้นเมืองหรือเครื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันในคลิปนี้ครับผม
ก็ค่อนข้างกลางฮะ
ใจกลางเมือง เซี่ยงไฮ้นะครับ
อันนี้เหรออันนี้แบบ
ท่านี้
ที่ขึ้นครับหรือหน่อยนึงครับหรือตรงนี้มันวัดได้ กี่นาทีจำนะ
แล้วเราก็มาถึงสถานที่จัดงานแล้วนะครับผม
งานในครั้งนี้ก็จัดขึ้นที่ SNIEC หรือ Shanghai New International Expo Center ที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับการจัดงานมหกรรมที่ใหญ่เท่านั้น ซึ่งวันแรกก็เปิดให้สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนมาก่อน หรือเป็นรอบของ Trade Visitor ครับ
ป้ายของผมเอง
พอเข้าสู่งานก็สัมผัสได้ถึงความหนาแน่นของผู้เข้าชม และมีร้านค้า โรงงานบริษัทเครื่องดนตรีที่มาจัด Exhibition ในงานเยอะมากๆ จนเลือกไม่ถูกเลยว่าจะดูอะไรก่อนดี มีทั้งนวัตกรรมใหม่ เกมใหม่ๆ ซอฟต์แวร์การเรียนใหม่ๆ และโรงงานทำเครื่องดนตรีสำหรับ OEM แบรนด์ต่างๆ มากมาย
แม่งดูไม่รู้เรื่อง
แม่งเหมือนหมด
เหมือนหมดไอ้เหี้ย
ทรงเดียวกันเลย
ต้องไปอยู่อีกบูธแน่เลยอันนี้มันแบบรวมแบบอะไรก็ไม่รู้
และแน่นอนครับกีตาร์ที่เป็นแบรนด์จากจีนก็มาออก Exhibition กันจัดเต็ม เรียกว่าบูธใหญ่อลังการงานสร้างกันเลย ซึ่งแต่ละบูธก็จะมีการโชว์แสดงเป็นมินิคอนเสิร์ตเล็กๆภายในบูธของตัวเองด้วยครับ พอมาถึงโซนของกีตาร์ไฟฟ้าและกลองชุด ก็มีแบรนด์ต่างๆ ที่พวกเราคุ้นหู คุ้นเคย มีศิลปินระดับโลกดังๆ ใช้เยอะแยะมากมาย ที่เพียงแค่เราเอ่ยชื่อก็เป็นต้องรู้จักกันทุกคนมาออกแสดงงานนี้แบบจัดเต็มทุ่มทุนกับการสร้างบูธให้ใหญ่อลังการงานสร้าง แบบไม่น้อยหน้าใครเลยครับ หลังจากที่เราฝ่าความอึกระทึกคึกโครมในโซนของกีตาร์ไฟฟ้าและกลองชุดมาแล้ว เราก็ได้เดินทางมาถึงในโซนของ product จากประเทศสเปน แน่นอนครับว่าสาย Knoblochstrings สายพรีเมียมจากประเทศสเปนก็ได้เดินทางมาเข้าร่วมงานนี้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งเรา AyadaGuitars นั้นได้มีนัดกับจิว CEO ของ Knoblochstrings เพื่อจะไปร่วมรับประทานอาหารเย็นพร้อมกันครับ ในระหว่างที่เรารอพี่จิวนั้นเก็บบูธเก็บของที่เอาไปโชว์ในงาน เราก็เดินทางมาหาลิลลี่จาก s ซ r s Guitar ที่มาเปิดห้องโรงแรมเพื่อใช้ในการโชว์สินค้าโชว์กีตาร์เพื่อให้ผู้ที่สนใจในกีตาร์นั้นสามารถลองได้อย่างเต็มอิ่มเต็มที่และได้ยินเสียงที่ชัดเจน โดยไม่มีเสียงรบกวนจากบูธอื่นๆ ซึ่งเราก็ได้ทำการนัดเพื่อนๆที่เป็นพันธมิตรจากต่างประเทศ มาเจอกันที่นี่ครับ เพื่อมารอรับประทานอาหารเย็นไปพร้อมๆกัน
<laughs> This is Iwan for Iwan Guitars Indonesia.
And his kid.
เอิ่มนั่นภรรยาเขาครับพี่ หลังจากที่พี่จิวนั้นเก็บของเสร็จแล้ว ระหว่างรอคนอื่นๆ พี่จิวก็อดใจไม่ไหวที่จะขอบรรเลงฝีไม้ลายมือการเล่นกีตาร์สักเพลงก่อนกินข้าวครับ
Bravo! <laughs>
Yeah. Just have
ตอนนี้เราก็มีนัดกินข้าวกินนะครับกับหลาย ๆ ท่านที่มาจากหลายประเทศนะครับทั้ง CEO ของ Cardbox Strings Iwan นะครับผมจาก Iwan Guitar Shop นะครับจากอินโดนีเซียแล้วก็ลิลลี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมมิสเตอร์เดวิด Mr. Gio <laughs> Can you say สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยว CEO ของ Cardbox นะครับมิสเตอร์จิวกำลังจะสอนเราเปลี่ยนสายนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับว่า เจ้าของ Cardbox String จะมีวิธีการเปลี่ยนสายอย่างไรให้แตกต่างจากคนอื่นนะครับ
Change the string.
How to drink and play? Here. Very often, but very bad.
简单的不就去了，
哇，这太厉害了！我也想打通任督二脉啊。
因为很容易打，
嗯，
根本就那个东西根本我从来没有练过任何一套指环调，我就是
那乐理是自己学的
啊，乐理我有自己的心得体会，
吗？
就是
有没有出过一些教程，写过一些书或者出过
我出过尤克里里的，你看跟吉他你看。
尤克里里
Okay, you have to like pull the string out while you like tuning up, right?
เข้าสู่วันที่ 2 ของงานนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บูธเปียโน มีหลายแบรนด์เลยครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างที่สุดแล้วครับในงานนี้ มีทั้งแบรนด์จีน และแบรนด์ระดับโลกที่เป็นที่ใฝ่ฝันของนักเปียโนทุกคน เป็นสวรรค์ของคนรักเปียโนจริงครับ บรรยากาศคือเหมือนมีร้านเปียโนหรูๆ มาเปิดเป็น 10 10 ร้านในที่เดียว ที่เราสามารถเดินเข้าไปเล่นได้เลยครับ และที่งานก็ไม่ได้มีแต่เครื่องดนตรีสากลเท่านั้นนะครับ ยังมีเครื่องดนตรีพื้นบ้านของจีนมาโชว์อีกด้วย ต้องบอกเลยว่าสวยมากครับ สวยจริงๆ เดินไปก็เพลินไปเลยครับ <laughs> กลับมาชมกีตาร์คลาสสิกกันต่อดีกว่าครับ และนี่คือบูธของโคเซ่ ลามิเลส กีตาร์คลาสสิกในตำนานจากสเปน ที่มีนักกีตาร์เก่งๆใช้กันเยอะมากๆเลยนะครับในอดีต ตามมาด้วยบูธของปาโก้ คาสติโยจากสเปนเช่นเดียวกันครับ และนอกจากนี้โซนกีตาร์คลาสสิกก็ยังมีวัตถุดิบไม้ดีๆนะครับสำหรับช่างทำกีตาร์ให้ได้มาจับจ่ายใช้สอยนำกลับไปทำกีตาร์ที่เวิร์กช็อปครับ เดินไปเดินมาก็ไปเจอบูธของช่างกีตาร์อิตาลีนะครับผมที่เข้ามาร่วมงานทำให้ผมไปสะดุดกับกีตาร์หนึ่งตัวครับผมที่สวยมากๆทำโดยซิลเวียซานชีสตรีช่างทำกีตาร์จากเมืองสปาเกตตี้ครับเลยขอเข้าไปลองเสียงสักหน่อย
Nut and saddle are made now in mother of pearl, bone. Mother of pearl,
อ่า
yes.
ไม่ไหวแล้วครับวันนี้ เดินแต่งานกีตาร์ ขอเบรกบ้างแล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่ไหนนะ
ที่ไหนนะ
ที่ไหนนะตอนนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะ เดี๋ยวเซ็นเซอร์เลยเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนครับเนี่ย
หนานจริง
น้ำจริงมีอะไรครับ
เดี๋ยวมันจะเซ็นเซอร์
เด็ก เราอยู่ไหนครับเนี่ยตอนนี้
อยู่หนานจริงเดอะบัน
ครับผมใจกลางเมืองแหล่งช้อปปิ้ง
ใช่
กลางจากอะไรนะใจกลางเมืองเซี่ยงไฮ้ นี่คนหรือว่ามดครับเนี่ย
แน่นอน ทั้งนั้น
โหพี่ดูในกล้องดิ เป็นไงบ้างครับซื้อของฝากเรียบร้อย
ละลายเงิน
ละลายเงินละลายเงิน พร้อมกับไทยครับเนี่ย
ยังไม่พร้อมเลย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ยังอยากอยู่ต่อ
ยังหาสาวไม่ได้
ยังใช้เงินไม่ครบ
โอ้โห
วิ่งกลับไปซื้อให้กูแล้ว
แล้วก็ถึงวันสุดท้ายของงานนะครับผมวันนี้เรามีนัดกับ CEO ของ Hanika Guitar นะครับผมนั่นก็คือทางอามิฮานิก้านะครับได้บินมาจากประเทศเยอรมันนะครับมาพักผ่อนแล้วก็มาเข้าร่วมชมงาน1 ใน 3 ของงานดนตรีที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผม
Oh, sorry for that.
This <laughs> is also Tobias, but Tobias Berg. Yeah, I know. I know. Yeah. And you're invited. You come to visit us.
Oh yes, thank you very much.
All the time. Be welcome, right?
I also will ask my wife.
Yeah.
I also will ask my wife.
อันนี้ไปเที่ยวที่ไหนกันนะ
We can make an appointment. We can have time together.
Okay then, so
Thank you very much.
Thank you very much.
และนอกจากนั้นเรายังได้มีโอกาสเจอพี่ซินจากซินกีตาร์นะครับที่มาเปิดบูธเซนแมทธิวแบรนด์จากซินกีตาร์ครับ
ได้เลยครับ ไปเลยครับอ๋อยินดีที่ได้เจอพี่ซินนะครับที่งานขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปชมพี่ซินกันครับ
และอีกหนึ่งท่านที่ไม่พูดคุยด้วยไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือพี่จิมแห่งอะคูสติกไทย หรือพี่จิมเฮอร์แมนกีตาร์ของเรานั่นเอง
สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอพี่จิมแห่งเฮอร์แมนกีตาร์นะครับผมวันนี้คือพี่จิมมาทำอะไรครับเนี่ย
ครับ ครับ ก็มา Music เซี่ยงไฮ้นะจริงมาทุกปี
อ๋อ
พี่มาดูไม้
อ๋อข้างหลังนี่เลย
ใช่เพราะว่าพี่ทำกีตาร์เฮอร์แมนไง
อ่า
ใช่ไหมพี่มาดูไม้
ต้องมาคัดเลือกไม้ด้วยตัวเอง
ก็มาดูไม้ว่ามันมีไม้อันไหนที่น่าสนใจบ้างที่แบบคุณภาพดีๆ
อ่า อ่า
คือการที่เราจะทำกีตาร์เป็นแบรนด์ตัวเองสักแบรนด์เนี่ย
ครับผม
บางทีเราไม่จำเป็นต้องไปเอาไม้จากโรงงานก็ได้เพราะไม้จากโรงงานบางทีมันอาจจะมี
อ่า
choice ให้เราเลือกได้ไม่มากนัก
อืม
เพราะอย่างเฮอร์แมนเนี่ยเราสั่งจากซัพพลายเออร์โดยตรง
อ่าครับผม
จากที่อเมริกาโอมเดินอาจจะเห็นว่ามีบูธซัพพลายเออร์ไม้อ่ะหลายหลายอันเลย
ใช่ ใช่ใช่ครับ
พี่ก็มาดูส่วนใหญ่พี่จะดูเป็นพวกไม้ที่แบบหายาก
อ่า
พวก
เนื่องจากที่พี่มางานนี้หลายๆครั้งแล้วพี่มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
เยอะขึ้น
อ๋อเยอะขึ้น
กีตาร์มีความหลากหลายมากขึ้นแบรนด์เยอะขึ้น
อืม
คุณภาพดีขึ้น
อืม ครับผม
อันนี้ที่น่าสนใจนะ
ดีใจครับผมที่ได้เจอพี่จิมนะครับที่งานนี้นะครับผม
ดีใจ Ayada เป็นไงบ้างครับ Ayada
อ๋อดีครับดีครับดีครับก็เนี่ยมาทำคอนเทนต์เนี่ยแหละครับ
ดีนะ โอเค
พาทุกท่านที่ดู Vlog วิทยาดาพาทัวร์ของเราชมงานนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากมาปีหน้าๆก็มาเลยครับผม
ได้ก็ฝากไว้แหมถ้า
ครับผม
นึกถึงกีตาร์คลาสสิกต้องนึกถึง Ayada เลย
อ๋อขอบคุณมากครับ
กูรู้ตัวจริงกูรู้ตัวจริง
ครับผมแล้วก็ฝากเฮอร์แมนกีตาร์แล้วก็อะคูสติกไทยใช่ไหมครับ
ครับ ได้เลยได้เลยขอบคุณมาก
ได้ครับผม ได้ครับผมขอบคุณมากนะครับพี่จิม
ครับสวัสดีครับ
ต่อมากับบูธของพี่เบิร์ดครับ แห่งฟอนโซกีตาร์ที่เป็นแบรนด์จากคนไทยอีกแบรนด์ที่ไปเปิดบูธที่งานครับ
วันนี้เราก็มาเจอพี่เบิร์ดนะครับผมแบรนด์ฟอนโซ่ Number One Thailand นะครับผมโอ้สวัสดีพี่เบิร์ดมากเลยโอ้สบายดีไหมครับพี่เบิร์ด
ครับผมสวัสดีครับน้องโอมสวัสดีครับ สบายดีครับผม
เป็นไงบ้างครับพี่
นี่ครับก็เป็นปีแรกของแบรนด์ของพี่นะที่มาเมืองจีน
อ่ะ อ๋อ
เพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็ขายในเมืองไทยออกบูธแล้วก็ไปที่อเมริกา
ครับผม ครับผม
ปีแรกมาก็ถือว่ารับการตอบรับค่อนข้างดี
ครับผม
เรื่องด้วยบูธเราเล็กๆผมเห็นหมดแล้วพี่บูธเล็กสุดในงานแล้วมาแบบย่อมเยา แต่เนื่องด้วยก็เราก็มีเน้นเพราะว่าโอเคตลาดเรามีจำกัดกีตาร์เราก็ supply ไม่เยอะครับ
เน้นคุณภาพ
ประมาณนั้น
ก็ดีใจครับพี่เบิร์ดที่ได้เจอกัน
ยินดีมากยินดีที่เจอน้องโอมนะครับกับร้าน Ayada นะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับครับ
และนั่นก็คือทั้งหมดของ China Music Expo นะครับผมที่จัดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับเรียกได้ว่าเป็นงานที่ สาหัสครับผมหมายถึงว่าตัวผมเนี่ยสาหัสเดินเหนื่อยมากขาปวดขาแข็ง ขาเปี้ยกันเลยสำหรับ Ayada พาทัวร์ครั้งต่อไปนะครับผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปงานกีตาร์อะไรหรือพาไปงานที่มันเป็น Music Expo หรือว่าเป็น Festival อะไรนะครับรอติดตามได้ใน Ayada พาทัวร์ครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับ Ayada พาทัวร์ครั้งนี้ผมภูมิจาก Ayadaguitars ขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบใหม่ใน Ayada พาทัวร์ครั้งถัดไปนะครับสวัสดีครับ